โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ลูกไก่ชุดนี้นะครับออกมาเยอะมากนะครับ ได้จำนวนที่ค่อนข้างที่จะพอแบ่งปันนะครับ ให้กับเพื่อนๆ สมาชิก เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับผม คือ พี เอฟ เนี่ยจะเลี้ยงอนุบาลนะครับผมจนอายุครบหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็จะเริ่ม นะครับส่งให้ เอฟ ซี นะครับที่สนใจนะฮะ แล้วก็ สั่งจองเข้ามานะครับผม คือช่วงนี้เปิดจองอยู่นะครับสิบคู่นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ ทัก ตาม ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างของ พี เอฟ มาได้เลยนะครับผม เปิดจองอยู่นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับใน ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ พี เอฟ ด้วยนะครับผม ไปดูคลิปกันดีกว่า สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผม วันนี้นะครับ พี เอฟ ก็เจอเหตุการณ์นี้ครับผม ก็เลยจะมาพูดคุยนะครับผม แล้วก็ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังดูนะครับผมว่าเหตุการณ์ที่พี เอฟ เจอเนี่ยนะครับ คือเหตุการณ์ที่แม่ไก่นะครับ ฟักไข่นะครับ แต่เพื่อนๆก็ เห็นอยู่แล้วนะครับนะครับว่า พี เอฟ เนี่ยใช้ โอ่งเนาะใช้โอ่งนะครับ เป็นรังไข่ให้แม่ไก่ฟักเนี่ยนะครับ ใช้โอ่งนะครับ แล้วใส่ทรายไว้ข้างในนะฮะ แล้วคราวนี้นะครับผม แม่ไก่เนี่ยไข่เยอะนะครับผมแม่นี้ไข่สิบเอ็ดฟองนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้ว ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยอ่าเท่าไหร่นะ เจ็ดนะครับ เมื่อเช้าพีเอฟเข้าไปดูนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปพีเอฟเข้าไปดูออกห้านะครับ ออกห้านะครับเหลืออีกห้าฟองที่กำลังกระเตาะเปลือกนะครับผม แล้วเมื่อบ่ายเข้าไปดูก็ออกมาเจ็ดแล้วเหลืออีกสามนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม <laughs> อ่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะครับแม่ไก่เขายังไม่นอนหลับเนาะ ก็เจอเหตุการณ์ประมาณคือแม่ไก่เนี่ยบางตัวเนี่ยเขาฟักไข่นะครับผมแล้วก็ร่างกายเขาค่อนข้างที่จะ อ่า โทรมนะครับผมเขาก็จะนอนหลับลึกนะครับในตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะทิ้งตัวนะครับผมอ่าทิ้งตัวเนี่ยทิ้งลงน้ำหนักเยอะทำให้ไข่ที่กำลังฟักนะครับพวกที่ออกแล้วก็ออกไปนะครับพวกที่ยังไม่ออกเนี่ย นะครับที่อยู่ในไข่อ่ะกำลังกระต่อเนี่ยเปลือกไข่เขาจะไม่แข็งแรงเนาะพอโดนแม่ไก่เนี่ยทิ้งน้ำหนักตัวลงไปนะก็จะทำให้ไข่เนี่ยเกิดอาการแตกนะครับพอแตกเสร็จแล้วก็โดนแม่ไก่ทับ นะครับก็จะทำให้ไข่นั้นอ่าแตกลงไปแล้วก็ไปทับตัวลูกไก่นะครับทำให้ลูกไก่เนี่ยเกิดการสูญเสียนะครับผมทำให้เราเนี่ยเสียลูกไก่ได้นะครับ ลูกไก่ก็อาจจะตายได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีวิธีแก้ไขนะครับอย่างของ บี เอฟ เนี่ยเป็นโอ่งเนาะมันก็จะใบใหญ่นะครับผมถ้าเป็นโอ่งเนี่ยก็จะจะใบใหญ่หน่อยลูกไก่ก็จะยังอยู่ได้ข้างในครบยังไม่ต้องเอาออกมานะครับผมก็ใช้วิธีการที่คือหนึ่งเราพยายามเอาเปลือกไข่เนี่ยนะครับเปลือกไข่นะครับที่เขากระเตาะออกมาแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งเก็บออกนะครับคือคือหลายคนพอไปเห็นว่าเฮ้ย บางเคยดูคลิปมาเขาให้เก็บออกเพราะว่าจะเบียดตัวลูกไก่อะไรอย่างนี้นะครับคือคือถ้าเกิดโอ่งเราใหญ่พอนะครับผมคือสถานที่ที่ที่แม่ไก่เราฟักไข่เนี่ยรังไข่เนี่ยมันใหญ่พอไม่ต้องเก็บออกนะครับผมเพราะว่าเวลาแม่ไก่เขาทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเนี่ยเปลือกไข่พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดเขาคว่ำตูดอยู่มันยังมีความแข็งแรงอยู่นะก็จะจะช่วยรับน้ำหนักไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโอ่งใบเล็ก อ่าเป็นรังไข่ใบเล็กนะครับคือเราเข้าไปตรวจเช็คดูแล้วลูกไก่เริ่มออกแล้วนะครับผม วันที่หนึ่งมันออกแล้ววันที่สอง ออกครบอันนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่เกิดวันที่สามเนี่ยคือเขายังทยอยออกบางตัวเขาไข่ห่างวันไงวันที่สามยังทยอยออกอยู่คือวันที่สองยังไม่ครบเนี่ยเราต้องควรดูแล้วถ้ามันแน่นเกินให้เอา อ่าลูกไก่เนี่ยออกมา ขังกรงไว้ก่อน ขังกรงนะนะแยกออกมาขังกรงอนุบาลไว้ก่อนนะครับผมพอลูกไก่ไข่เอ่อพอลูกไก่ออกครบหมดแล้วนะถ้าเราจะให้แม่เลี้ยงก็เอาลูกไก่กลับไปคืนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แต่นะครับผมถ้าเกิดหลายคนว่าเฮ้ยโอ่งมันใหญ่พอเหมือนของพี่เอฟเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ครับถ้าเราไม่ไม่มีเปลือกไข่เก่าเขาเนาะบางตัวมันจะแตกหมด ให้ใช้ไข่ปลอมครับให้ใช้ไข่ปลอมใส่เข้าไปข้างในนะฮะพอใช้ไข่ปลอมใส่เข้าไปข้างในเนี่ยเวลาแม่ไก่เขารู้สึกหลับนะครับหลับลึกแล้วกดทิ้งน้ำหนักตัวลงมาเนี่ยไข่ปลอมมันจะช่วยพยุงไว้ได้นะครับไข่ ที่เหลือเนี่ยที่กำลังจะออกเนี่ยก็จะปลอดภัยนะครับผมเพราะว่า หลายคนพี่เอฟคิดว่าคงจะเจอปัญหานี้นะครับคือแม่ไก่ทับเปลือกไข่ทับไข่แล้วเปลือกไข่แตกแล้วลูกไก่ เกิดการสูญเสียหรือลูกไก่ตายได้นะฮะพี่เอฟก็เจอนะครับผมนะที่ให้ดูนั่นก็เจอนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอฟก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบาย